สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูชื่อ Sophida Yothawong หรือครูมีน สำหรับรายวิชางานเกษตรชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่อง ปัจจัยควบคุมการเจริญเติบโตของพืชค่ะ นักเรียนบางคนอาจจะสงสัยแล้วว่า การเจริญเติบโตของพืชเนี่ยจำเป็นต้องมีปัจจัยหรือมีตัวอะไรมาควบคุมด้วย และการที่เรารดน้ำให้ปุ๋ยพืชเนี่ยสิ่งเหล่านี้ถือเป็นปัจจัยควบคุมการเจริญเติบโตของพืชหรือเปล่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะมาเริ่มและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับการเจริญเติบโตของพืชนะคะ จะขึ้นอยู่กับปัจจัยที่สำคัญ 2 ประการด้วยกัน ปัจจัยแรกเลยก็คือปัจจัยภายในหรือพันธุกรรม ปัจจัยที่2นะคะก็คือปัจจัยภายนอกหรือสภาพแวดล้อมภายนอก ซึ่งจะได้แก่ดิน อากาศ ธาตุอาหาร แสง น้ำ และอินทรีย์วัตถุ ต่อไปเราจะไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันนะคะว่าปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมีความสำคัญต่อการควบคุมการเจริญเติบโตของพืชอย่างไรบ้างค่ะ เรามาเริ่มกันที่ปัจจัยแรกเลยนะคะ นั่นคือปัจจัยภายในหรือพันธุกรรม คือการถ่ายทอดลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งนะคะ โดยลักษณะต่างๆทางพันธุกรรมเนี่ยจะถูกถ่ายทอดผ่านทางเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อและแม่ ซึ่งสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ พืช ต่อให้เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวกันเนี่ยก็จะมีลักษณะทางพันธุกรรมที่แตกต่างกันทำให้มีลักษณะทางกายภาพที่เรามองเห็นได้จากภายนอกเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะคะสำหรับพันธุกรรมของพืชนั้นนะคะ จะมีการแสดงออกลักษณะทางพันธุกรรมไม่ว่าจะเป็นทั้งทางรูปร่าง ความสูง ความอวบ ลักษณะหรือสีของลำต้น ใบ ดอก รวมไปถึงผล หากเป็นพันธุ์แท้เนี่ยลักษณะของพันธุ์ลูกหลานเนี่ยก็จะไม่แตกต่างจากพันธุ์พ่อแม่ และหากพืชที่มีหลากหลายสายพันธุ์เนี่ย หากเรานำสองสายพันธุ์มาทำการผสมพันธุ์กันเนี่ย ก็อาจจะเกิดโอกาสให้ได้มีลูกหลานสายพันธุ์ใหม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ลักษณะที่แสดงออกในรุ่นลูกหลานเนี่ย ก็เป็นผลมาจากการถ่ายทอดพันธุกรรมมาจากรุ่นพ่อแม่ ซึ่งเราก็จะสรุปได้ว่านะคะ พันธุกรรมเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อการแสดงออกทางลักษณะเบื้องต้นของพืชนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปพูดถึงปัจจัยภายนอกกัน ปัจจัยภายนอกเนี่ยหรือสภาพแวดล้อมภายนอก เป็นปัจจัยที่มีผลทำให้ลักษณะต่างๆของพืชเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจากลักษณะที่ถูกควบคุมโดยพันธุกรรมค่ะ สภาพแวดล้อมภายนอกนะคะ ที่เราจะพูดถึงกันเลยก็มีดิน น้ำ ธาตุอาหาร อากาศ แสงสว่าง และอินทรีย์วัตถุนะคะ เราก็จะไปเรียนรู้กันนะคะว่าปัจจัยภายนอกทั้ง 6 อย่างเหล่านี้มีความสำคัญต่อการควบคุมการเจริญเติบโตของพืชอย่างไรบ้างค่ะ ต่อไปเราจะไปดูปัจจัยภายนอกตัวแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือดิน ดินถือเป็นปัจจัยภายนอกที่สำคัญมากในการควบคุมการเจริญเติบโตของพืช เพราะนอกจากดินจะทำหน้าที่เป็นที่ยึดเกาะ ของรากพืชเพื่อให้ลำต้นพืชเนี่ยสามารถทรงตัวได้นะคะ ดินเองก็ยังเป็นแหล่งรวมธาตุอาหาร แหล่งน้ำและอากาศให้กับพืช โดยเราจะแบ่งดินออกเป็น 3 ประเภทด้วยกัน เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าดินทั้ง 3 ประเภทเนี่ยมีอะไรบ้าง ดินทั้ง 3 ประเภทนะคะ นั่นก็คือ 1 เลยคือดินทราย ดินชนิดนี้เนี่ยจะเป็นดินที่มีเนื้อหยาบร่วน ไม่จับเป็นก้อน น้ำซึมผ่านได้ง่าย จึงเป็นดินที่มีการอุ้มน้ำได้น้อย 2 เลยก็คือดินเหนียวนะคะ เป็นดินที่มีเนื้อละเอียดมาก สามารถอุ้มน้ำดูดยึดและแลกเปลี่ยนธาตุอาหารของพืชได้ดี แต่การระบายน้ำและอากาศอาจจะไม่ดีพอสำหรับการเพาะปลูกพืชบางชนิดค่ะ 3 เลยก็คือดินร่วน ดินชนิดนี้นะคะ เป็นดินที่มีเนื้อค่อนข้างละเอียด ระบายน้ำและอากาศได้ดี การอุ้มน้ำของดินชนิดนี้นะคะ จะพอเหมาะแก่พืช เราจึงจัดให้ดินร่วนเนี่ยเป็นดินที่เหมาะสมกับการเพาะปลูกพืชค่ะ ปัจจัยภายนอกตัวต่อมานะคะ นั่นก็คืออากาศและอุณหภูมิค่ะ เป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช ทำให้การออกดอกรวมไปถึงการออกผลของพืชเนี่ยเกิดขึ้นได้ดีขึ้นนะคะ ตัวอย่างเช่นแอปเปิลหรือพืชที่ชอบอากาศเย็น หากเรานำมาปลูกในประเทศที่มีอากาศร้อนโดยไม่มีการควบคุมอุณหภูมิเนี่ย ก็จะทำให้พืชไม่โต หรือพืชเนี่ยโตแล้วแต่ว่าโอกาสที่จะออกดอกออกผลเนี่ยมีได้น้อยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในอากาศเนี่ยก็ยังมีแก๊สชนิดต่างๆ เช่น แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สออกซิเจน ซึ่งจำเป็นต่อการสังเคราะห์แสงของพืชเพื่อสร้างอาหารและระบบหายใจค่ะ ปัจจัยภายนอกตัวต่อมานะคะ นั่นก็คือธาตุอาหารของพืช ในที่นี้เราจะหมายถึงธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชทุกๆชนิด เพื่อนำไปใช้ในการเจริญเติบโตค่ะ โดยธาตุอาหารของพืชนะคะ ก็จะเปรียบเสมือน อาหารของมนุษย์ที่จำเป็นต้องได้รับประทานในทุกๆวันเพื่อดำรงชีวิตค่ะ พืชเนี่ยสามารถรับธาตุอาหารได้จากทางไหนบ้างนะคะ พืชเนี่ยจะรับธาตุอาหารได้จากหนึ่งเลยคือจากอากาศและน้ำ ได้แก่คาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน และ2นะคะ พืชได้รับธาตุอาหารมาจากดิน โดยจะแบ่งออกเป็น2ประเภทตามปริมาณความต้องการของพืชนะคะ นั่นก็คือ1เลยคือมหาธาตุ มหาธาตุก็คือธาตุอาหารที่พืชต้องการในปริมาณมากนะคะ ได้แก่ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม และกำมะถัน สำหรับจุลธาตุนะคะ ก็คือธาตุอาหารที่พืชต้องการในปริมาณน้อยหรือน้อยมาก แต่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ ได้แก่เหล็ก แมงกานีส โบรอน โมลิบดีนัม ทองแดง สังกะสี คลอรีน และนิกเกิลค่ะ สำหรับภาพนี้นะคะ ก็จะทำให้นักเรียนเห็นและเข้าใจได้ง่ายขึ้นมากนะคะว่าธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยมีทั้งหมด 17 ธาตุด้วยกัน โดย 3 ธาตุแรกนะคะ ได้แก่คาร์บอน ออกซิเจน และไฮโดรเจนเนี่ยเราจะได้พืชจะได้รับมาจาก อากาศและน้ำ ส่วน 14 ธาตุที่เหลือนะคะ พืชเนี่ยสามารถรับได้มาจากดินนั่นเองค่ะ สำหรับปัจจัยภายนอกตัวต่อไปนะคะ นั่นก็คือแสงสว่าง เป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชเป็นอย่างมาก เพราะว่าแสงสว่างจะทำหน้าที่กระตุ้นการเจริญของปลายยอดและปลายรากของพืช ปลายยอดก็คือส่วนที่อยู่สูงที่สุดของพืช และปลายรากก็คือส่วนที่อยู่ต่ำสุดของพืชนะคะ อีกทั้งนะคะ แสงสว่างยังเป็นส่วนสำคัญในการสร้างอาหารในกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชอีกด้วย ปัจจัยภายนอกตัวต่อมานะคะ นั่นก็คืออินทรีย์วัตถุค่ะ อินทรีย์วัตถุก็คือชิ้นส่วนเล็กๆที่เกิดจากการสลายตัวของซากพืชซากสัตว์ที่ทับถมกันอยู่ในดิน โดยอินทรีย์วัตถุนะคะเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ดินเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น มีโครงสร้างที่โปร่ง ร่วนซุย ระบายน้ำและอากาศได้ดี มีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช อีกทั้งนะคะยังเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อพืชอีกด้วย โดยดินในอุดมคติหรือดินที่ดีนะคะ ก็คือดินที่มีความเหมาะสมต่อการเพาะปลูกพืช ดินที่ดีนะคะ ควรจะมีอินทรีย์วัตถุหรือชิ้นส่วนจากการสลายตัวของซากพืชซากสัตว์เนี่ย 5% อนินทรีย์วัตถุ 45% น้ำและอากาศอย่างละ 25% ค่ะ ต่อมานะคะก็คือปัจจัยภายนอกตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือน้ำหรือความชื้น เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืช โดยน้ำเนี่ยจะช่วยละลายแร่ธาตุในดินให้รากพืชสามารถดูดซึมธาตุอาหารนั้นได้ดียิ่งขึ้น น้ำยังช่วยลำเลียงธาตุอาหารภายในลำต้น ช่วยปรับอุณหภูมิของพืช รวมไปถึงน้ำยังเป็นส่วนช่วยในกระบวนการที่สำคัญต่างๆของพืชอีกด้วย โดยเมื่อพืชขาดน้ำนะคะ เราจะสามารถสังเกตได้อย่างชัดเจน โดยพืชจะแสดงอาการเหี่ยวเมื่อขาดน้ำนะคะ ค่ะสำหรับหัวข้อนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่าปัจจัยควบคุมการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยมีปัจจัยใดบ้าง และในแต่ละปัจจัยเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรต่อการเจริญเติบโตของพืช ท่านี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะที่รับ ชมและรับฟังกันอย่างตั้งใจ แล้วเราจะกลับมาเรียนรู้พร้อมกันใหม่ในหัวข้อถัดไปในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ